ได้เกิดเหตุสะเทือนขวัญขึ้นที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี เมื่อมีชายหนุ่มคนหนึ่งนะครับได้พาแฟนสาวไปนั่งเล่นที่สวนสุขภาพเขาพระตำหนัก จู่ๆก็มีชายฉกรรจ์กลุ่มหนึ่งนะครับบุกเข้ามาหาเรื่อง พร้อมกับบังคับให้เขาออกจากพื้นที่ไปโดยเร็ว ปล่อยให้แฟนสาวต้องเผชิญหน้ากับกลุ่มชายฉกรรจ์เหล่านี้ตามลำพัง เกิดอะไรขึ้นกับเหตุการณ์นี้ไปติดตามชมเรื่องจริงเรื่องนี้กันครับ
พัทยาเมืองที่ไม่เคยหลับไหลไม่ว่าจะเป็นเวลากลางวันหรือยามค่ำคืน จนกลายเป็นสวรรค์ของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ และจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งที่คนพื้นที่รู้จักกันเป็นอย่างดีก็คือ สวนสาธารณะบริเวณลานจอดเฮลิคอปเตอร์
สวยครับ
บนเขาพระตำหนักแห่งนี้ครับ
ก็มันมีไฟ ฝั่งทางนู้นก็มีไฟ มันจะเป็นแบบไฟทุกตึกอะไรเงี้ยเขาจะเปิดกันอะไร แล้วฝั่งเขาเรียกท่าเรือถ้ามองตรงไปอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นท่าเรือฝั่งทางนู้น ไฟมันก็จะเปิดสว่างโล่หมดเลย มันก็สวย แล้วยิ่งเกาะล้านเนี่ยมองหันไปมันก็สวยอะครับ แฟนเขาก็ ไงอะแบบมองดูไปข้างล่างมันก็มีแบบ มีเพลงมีเสียงเพลงเบาๆเปิดมันจะถ้านั่งตรงนี้มันจะได้ยินเสียงเพลงอะ เบาๆฟังชิวๆไป นั่งคุยกันแบบชิวๆมีเสียงเพลงให้ฟังเรื่อยๆ แต่ถ้าเป็นสภาพอย่างผมอะ ไม่ต้องมาเลยดีกว่า
ใครจะรู้ว่าภายใต้ความสวยงามนั้น มีปีศาจร้ายที่กำลังคืบคลานมาในความมืด
รู้สึกผิดครับ ในเมื่อว่าเพิ่งคบกัน ยังไม่ถึงเดือน รู้สึกผิดจริงๆ และอีกอย่างมัน พูดไม่ออก คือว่า ตอนนั้นระยะเวลานั้นผมทำอะไรไม่ได้มันทำไม่ได้จริงๆอ่ะ แต่ถ้าผมไปช่วย เขามันก็ยิง ผมก็ตาย เขาก็อาจจะตายตามมาด้วย ช่วงเวลาประมาณ ตีหนึ่งเกือบ50ประมาณนี้ขึ้นมาก็ มานั่งเล่นได้แป๊บเดียว2 นาทีถึง3 นาที
เพียงเวลาไม่นานคุณสราวุธก็ได้สังเกตเห็นความผิดปกติของวัยรุ่นชาย4คนที่ขับรถจักรยานยนต์มาจอดอยู่ที่บริเวณใกล้เคียงและจ้องมองมายังเขากับแฟนอย่างมีเลสไน
ดูแบบมันไม่ดีละ ก็เลยบอกมันใกล้จะถึงตีสองเวลาตีสองอะไรแล้วก็กลับเถอะ ก็กำลังจะกลับ แล้วพอดีว่า ไอ้3 คนที่อยู่ข้างล่าง มันก็ตะโกนขึ้นมา ว่าเฮ้ยเฮ้ยมึงจะไปไหน
กลุ่มวัยรุ่นตรงเข้ามาประชิดตัวคุณสลาวุธและแฟนสาว พร้อมบังคับให้ทั้งคู่เดินตามเข้าไปในป่าละเมาะที่อยู่ด้านล่างของสวนสาธารณะ
แล้วมันก็พอผมเดินตามแฟนก็เดินตามไป แล้วก็อีก3คนก็เดินตามลงมา แล้วคือว่า มันก็ให้ผมนั่งลงแต่มันยืนข้างหน้าผมแฟนผมก็ยืนเอาหลังพิงต้นไม้หันหน้ามาทางผมนิดหน่อย แล้วมันก็ ถามว่าบ้านอยู่ไหน มึงเป็นคนที่ไหนก็ผมก็ตอบไปคนบุรีรัมย์ แล้วมันก็ถามแฟนอีกบอกคนที่ไหน แฟนก็ตอบไปว่าเป็นอยู่ที่นู่นที่นี่แต่ผมก็จำไม่ได้ว่าบ้านแฟนอยู่ไหนแต่ คือ พอมันถามปั๊บ แล้วก็ มันถามว่าโทรศัพท์อยู่ไหนอะไรยังไงมันก็ไล่ทางนี้ขึ้นมาข้างบนผมก็เลยตอบไปว่าขึ้นไปทำไม มันบอกขึ้นไปเถอะนะ ผมก็ขึ้นมา
คุณสราวุธจำใจเดินออกมาจากบริเวณนั้นราวๆ 7-8 เมตร ตามที่คนร้ายบอกแม้ในใจจะเป็นห่วงแฟนสาวแต่เบื้องหน้าเขาก็กำลังเผชิญหน้ากับคนร้ายที่พร้อมจะปลิดชีวิตเขาได้ทุกเมื่อหากเขาผลีผลามทำอะไรลงไป เขาและแฟนสาวอาจจะต้องจบชีวิตลงที่นี่
ผมก็รู้แล้วตอนนั้นผมก็รู้แล้วว่ามันมีปืนเอา มา แล้วคือว่า ผมก็ทำอะไรไม่ได้แต่ตอนนั้นผมได้ยินแฟนว่าไม่เอา ผมก็ลุกขึ้น จังหวะตอนนั้นมันก็ปืนจ่อหัวเลย แล้วมันก็บอกนั่งลงอยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไร ผมก็นั่งลง
วินาทีนี้ไม่มีทางใดเลยที่เขาจะสามารถปกป้องแฟนสาวได้ชะตากรรมของเขาและเธอถูกกำหนดด้วยเหล่าทรชนที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
แล้วมันก็ตะโกนบอกเพื่อนมันเฮ้ยเร็วๆรีบทำอะไรก็ทำให้เร็วๆเดี๋ยวพ่อมึงก็มาหรอก พวกมันก็รีบขึ้นกันมา
เพียงเวลาไม่ถึง10 นาทีคนร้ายก็เดินออกมาจากป่าละเมาะแล้วพากันขับรถจักรยานยนต์หนีไป ส่วนแฟนสาวที่เดินตามออกมาทีหลังร่างกายสะบักสะบอมและก็มีอาการที่หวาดกลัว
ก็คิดว่ามันจะทำอะไรแฟนบ้างอะไรบ้างแต่ผมก็คิดว่ามันคุยกันเฉยๆหรือยังไงก็ไม่รู้ แต่ไปมา มาเจอ สภาพนี้แต่แฟนไม่ได้บอกอะไรตอนแรก แฟนก็บอกว่ามันเอากระเป๋าตังค์ไป ผมก็เลยถามแฟน ว่าเมื่อกี้มันทำอะไรบ้างอะไรบ้างมันก็บอกว่า มันข่มขืน ผมก็เลยตอนนี้ผมก็คิดอะไรไม่ออกผมก็เลยบอกไปแจ้งความดีกว่า
เขาเร่งไปยังจุดตรวจที่ใกล้ที่สุด เพื่อขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่จึงเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ และนำทั้งคู่ไปสอบปากคำเพื่อเป็นข้อมูลในการตามล่าตัวคนร้าย
น่าจะเป็นกลุ่มที่เคยต้องคดีจากเรือนจำมาแล้ว ก็เลยได้ทำการสืบสวนเบื้องต้นก็สเก็ตภาพคนร้ายก่อน ที่รู้คือเคยต้องคดีอื่นอยู่ครับ แต่ลักษณะนี้มันน่าจะไปเกิดจากความคึกคะนองเนื่องจากสถานที่ดังกล่าวเป็นที่เปี่ยวและ เจอเหตุการณ์อย่างนี้ก็เลยได้ ความคะนองของกลุ่มวัยรุ่นครับ
บริเวณที่เกิดเหตุเป็นสวนสาธารณะใกล้กับลานจอดเฮลิคอปเตอร์บนเขาพระตำหนัก ซึ่งจุดนี้จะเปิดให้นักท่องเที่ยวและบุคคลทั่วไปขึ้นไปชมวิวและพักผ่อนตั้งแต่เวลาตี 4และก็จะปิดล็อกประตูตอน 4 ทุ่ม เพราะในช่วงดึกๆพื้นที่ตรงนั้นค่อนข้างจะมืดและเปลี่ยว แต่ด้วยความที่บริเวณนั้นเป็นที่สูงสามารถมองเห็นทิวทัศน์สวยงามรอบๆได้ในระยะไกล จึงมีนักท่องเที่ยวบางกลุ่มแอบลักลอบเข้าไปชมวิวหลังจากที่สวนสาธารณะได้ปิดไปแล้ว ซึ่งแม้บริเวณนั้นจะมีการติดตั้งไฟฟ้าเพื่อส่องสว่าง แต่ก็ไม่เพียงพอที่แสงสว่างนั้นจะส่องไปถึงป่าละเมาะที่ติดกับบันไดทางขึ้นลง ความสวยงามที่อยู่ภายใต้ความมืดมิดนี้ จึงเป็นจุดเสี่ยงที่จะเกิดเหตุร้ายขึ้นได้
วันนั้นน่ะนะครับสัปดาห์นั้นน่ะประตูเนี่ยเขาเสีย ก่อนที่เกี่ยวกุญแจเนี่ย หักไปเขาก็เอาแผงเหล็กเนี่ยที่กั้นการจราจรเนี่ยสองแผงเนี่ยไปกั้นเอาไว้ ก็ปรากฏว่า ทางผู้ที่ขี่มอเตอร์ไซค์หรืออะไรเนี่ยนะครับจะขึ้นไปชมวิวเนี่ยเขาก็เลยไปเปิดเอาแผงเหล็กนี่ออกแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นไปกันอะไรกันเพราะว่าบนนั้นน่ะสวย นะครับแล้วอากาศเย็นสบายก็น่าจะขี่เข้าไปเล่นชมวิวกัน 3 โมงเย็นถึง 5 โมงเย็น 6 โมงอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีเจ้าที่ของเราดูแลความปลอดภัยแต่ตอนดึกเนี่ยมันจะหละหลวมไปนิดนึงตรงเนี้ยครับใช่ไหมเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยบนเขาเนี่ยเขาก็เปี่ยว ครับผม
จริงๆตอนกลางคืนเราก็ปิดอยู่แล้วใช่ไหมคะ
แต่กลางคืนเราปิดอยู่แล้ว ไม่ให้รถเก๋งขึ้นไปไม่ให้อะไรเรากลัวอันตรายอยู่แล้วแต่อย่างว่าเป็นมอเตอร์ไซค์เนี่ยอย่างที่บอกกันนะครับว่ารั้วเนี่ยเขาขอเกี่ยวเขาเสีย ก็ตรงนี้ก็เลยเป็นช่วงที่เกิดอุบัติเหตุและขณะนี้ ก็ท่านนายกได้สั่งการแล้วนะครับให้ไปเพิ่มไฟ แล้วก็จ้างพิเศษคือธรรมดาเนี่ยเรามีเจ้าที่ของเราเวียนอยู่แล้วแต่คราวนี้ไม่เอาแล้วนี่มาครับก็จะจ้างเนี่ยเหมือนกับเป็นรปภ.เลยเป็นเอาซอสเนี่ยมาดูแลบนนั้นไปเลย นะครับตรงนี้ท่านนายกสั่งการแล้วก็ให้ไปติดไฟเพิ่มนะครับแล้วก็สั่งเจ้าที่เทศกิจกับกิจการพิเศษเนี่ยให้เวียนเข้าไปดูเนี่ยในช่วงตี 1ถึงตี 5เนี่ยนะครับ ให้สว่างแล้วเนี่ยเพื่อความปลอดภัย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถือว่าเป็นเหตุสะเทือนขวัญที่ประชาชนให้ความสนใจเป็นอย่างมาก เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายจึงระดมกำลังกันค้นหาหลักฐานและเบาะแสคนร้ายจนได้ภาพวงจรปิดผู้ต้องสงสัยเมื่อนำมารวมกับภาพสเก็ตคนร้ายและคำให้การของพยานทำให้การตามล่าใกล้ความจริงเข้าไปเรื่อยๆ ผ่านไป1 สัปดาห์ความพยายามของทุกฝ่ายเป็นผลครับ เจ้าหน้าที่สามารถจับกุมคนร้ายทั้ง4คนได้พร้อมรถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุ ซึ่งคนร้าย2ใน4คน ยังเป็นเยาวชนอยู่เบื้องต้นให้การรับสารภาพว่าทำไปเพราะความคึกคะนอง แต่ปฏิเสธว่าไม่ได้ใช้อาวุธปืนในการก่อเหตุ เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อส่งให้ศาลพิจารณาโทษตามกฎหมายต่อไป
แล้วเป็นยังไง
เสียใจมากครับ ที่ว่าก็มันทำอะไรไม่ได้ช่วยแฟนก็ช่วยไม่ได้ แล้วก็คือผมเป็นผู้ชาย ก็อย่างว่ารุ่นน้องลูกน้องมันก็บอก ทำไมพี่ไม่ช่วยทำไมพี่ไม่ขัดขืน ผมก็บอกน้องไปตรงๆบอกว่าตอนนั้นไม่มีอะไรเลย พวกของมีดอะไรก็ไม่มีปืนก็ไม่มี แล้วจะให้ช่วยอะไรไปตัวเปล่า ก็จิตใจเขาแล้วครับ อยากให้เขาทำใจได้ ให้เขาสู้มากกว่า ไม่ให้เขาท้อแค่นั้นนะ ผมก็ยังไงดูแลเขาอยู่แหละเพราะยังไงผมเรื่องมันก็เกิดมามันก็ผิดที่ผมมากกว่า ถ้าไม่บอกเขาบอกไม่ต้องขึ้นมาหรอกมันเปลี่ยวอะไรเนี่ยผิดที่ผมมากกว่า ก็ต้องดูจิตใจเขาไป เพราะต้องให้เขาดีขึ้น เพราะตั้งแต่เกิดเรื่องมาเขาไม่ยิ้มไม่อะไรเลยได้แต่เศร้า เศร้าอย่างเดียว
ค่ำคืนอันโหดร้ายได้ผ่านไปแล้วแต่ความทรงจำร้ายๆยังคงติดอยู่ในใจของสราวุธและแฟนสาวความรักที่เพิ่งจะเริ่มผลิบานต้องมาถูกทำร้ายด้วยตราบาปจากความคึกคะนองเหตุการณ์นี้ถือเป็นอุทาหรณ์เตือนใจคู่รักที่นัดพบกันยามค่ำคืนในที่ไกลตาคนแบบนี้เพราะว่าบางครั้งหากเกิดเหตุไม่คาดคิดขึ้นมาแล้ว ก็อาจจะเกินกำลังที่คุณผู้ชายจะสามารถปกป้องผู้หญิงอันเป็นที่รักได้ และถ้าหากย้อนเวลาได้คุณสราวุธและแฟนสาวก็คงเลือกที่จะไม่ไปในที่เปลี่ยวแบบนั้นนะครับ
หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมานะครับชาวบ้านในละแวกนั้นเกิดความไม่สบายใจเป็นอย่างยิ่ง จนทำให้ที่ตำรวจต้องเร่งติดตามคนร้ายมาลงโทษโดยเร็วเพราะพฤติกรรมป่าเถื่อนแบบนี้เอาไว้ในสังคมไม่ได้ครับ